สี่ทุ่มสิบเอ็ดนาทีนะครับ พี่ชายได้ทำการเตรียมป้อนอาหารให้แม่นะครับ ทางสายยางนะครับผม แม่หลับไม่ได้สติเลยนะครับ โดนมอร์ฟีนไป อันนี้เป็นอาหารเหลวนะครับสำหรับผู้ป่วยที่ให้อาหารทางสายยางนะครับ ต้องปรับเตียงขึ้นมาตั้งฉากหน่อยนะครับ สี่สิบห้า องศา ไม่งั้น คนไข้จะสำลักได้นะครับ แม่กินข้าวนะ
แม่แม่แม่ตื่นดู ไม่ได้มาทำ เห็นอะไร ไม่มีใคร ไม่ทำ
คืนนี้อยู่ดูแม่ยันเช้านะครับผม โอเคครับ